เชียว
After Shock
ดึงออกมาเร็ว
ดึงออกมา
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 ดึง
ดึงแล้ว
ปล่อยปล่อย
อย่าดึงฉัน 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 ช่วยฉันหน่อยสิ
เหล่าหลินไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องขุดแล้วบอกว่าให้หยุดขุดไง
ฉันบอกไม่ให้ดึงไม่ได้ยินหรือไงฮะได้ยินหรือเปล่า ทำไม
อย่าบุมบามสิทำไรอ่ะ
ใจเย็นหน่อย
ถ้าไม่ดึงนาย นายก็จะถูกฝังอยู่ข้างในนั้น
นายให้ฉันอีกห้าวิ ฉันก็ช่วยเด็กคนนั้นได้แล้ว ทำไมกัน
ยังมีคนอื่นรอให้เราไปช่วยอยู่ ใจเย็นๆหน่อย ค้นหาต่อไป